นี่ดูสกายวิงพี่ โอ้โห อย่างเท่ ลุย พาพี่ลงตรงจุดคนเยอะด้วย พี่ <laughs> เพิ่งเล่น <laughs> เราจะรอดไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เอามีคนลงก่อนด้วยซวยแล้วไม่มีคนลงก่อนอะ เอาน้องเอ็มไหนน้องเอ็มบอกน้องเอ็มจะมาแบกพี่ ไม่นะน้องเอ็ม อาฮ่าน้อง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Real Live.gamer วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire หุย กิจกรรมใหม่ แปด ที การันตี ถ้าเปิดตัวผู้ครอบงำอวกาศ มีตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้เท่านั้น มาได้เวลาลุยกันท่านผู้ชม นี่ไหนเราขี่สกายวิงโอ้โห โคตรเท่ บินสวยมาก นี่ เออ มาเตรียมพร้อม เข้าแมตช์กันแล้ว
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
นี่ดูสกายวิงพี่ โอ้โห อย่างเท่ ลุย นี่ พุ่งเลย พุ่งตัว โอ้โห สวยมากดู พาพี่ลงตรงจุดคนเยอะด้วย พี่ <laughs> เพิ่งเล่น <laughs> เราจะรอดไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ เอามีคนลงก่อนด้วยซวยแล้ว งานเข้าแล้วครับท่านผู้ชม ซวยแล้ว ไม่มีคนลงก่อนอะ เอาน้องเอ็มไหนน้องเอ็มบอกน้องเอ็มจะมาแบกพี่ ไม่นะน้องเอ็ม อาฮ่าน้อง เอ็มมา <laughs> อุ้ยเราที่เราที่โหลเลย เจอคน
สองนาฬิกาฟาเรนไฮต์แรงปืน สามสิบสอง ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
อืม one shot one kill
แตกสอง
อืม
อีกสาม
Triple kill.
อีกสี่
Quadra kill.
อีกห้า
เฮ้ยโดน
Unstoppable.
ร้อย
Rampage. Killing spree. Killing spree.
เยี่ยม
Killing spree.
สาม
Spree.
เย่ เยี่ยมเลย
อีกสี่
เยี่ยมเลย
Spree.
Spree.
เฮ้ยโดน เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลบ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  พอ
Killing spree.
เย้ บูยา สนุกมากครับวันนี้กับกิจกรรมฉลองครบรอบห้าปีมีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนี้เท่านั้น